พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการประกายคู่มือภาวนาประจำวันดิฉันกฤติยาแสนทวีวันนี้ขอเสนอบทเรียนการสู้รบกับชาวเมืองเดบีบทเรียนจากพระคัมภีร์ผู้วินิจฉัยบทที่1ข้อ11ถึง15พระธรรมข้อที่12และคาเลบกล่าวว่าผู้ใดโจมตีเมืองคีริยาทเซเฟอร์และยึดเมืองนั้นได้ข้าพเจ้าจะยกอักษาบุตรสาวของข้าพเจ้านั้นให้เป็นภรรยาผู้นั้น บันทึกเหตุการณ์เข้าพิชิตเมืองเดบีคีริยาทเซเฟอร์เป็นการกล่าวย้ำข้อความในโยชูวาบทที่15ข้อ15ถึง17เราสามารถอนุมานอย่างมีเหตุผลว่าเดบีไม่ได้เป็นเมืองที่โหดร้ายเกินไปที่จะเอาชนะแต่ดูจากการที่คาเลบมีใจที่จะยกบุตรสาวของท่านให้เป็นภรรยาของผู้ที่สามารถโจมตีและยึดครองเมืองนั้นได้สำเร็จบ่อยครั้งที่ความแข็งแกร่งที่แท้จริงของผู้ชายสักคนหรือสิ่งที่พิสูจน์บุคลิกความกล้าหาญและความเด็ดเดี่ยวของเขาต้องถูกทดสอบและหลอมให้แข็งแกร่งด้วยไฟที่มากับความขัดแย้งเท่านั้น โอทนีเอลบุตรชายของเคนัสผู้เป็นน้องชายของคาเลบได้พิสูจน์ตัวเองว่าเป็นคนเช่นนั้นไม่เพียงแค่โดยการยึดครองเมืองนั้นและได้แต่งงานกับอักษาเท่านั้นแต่เมื่อเวลามาถึงเขายังได้กลายเป็นคนที่พระผู้เป็นเจ้าทรงเลือกและมอบหมายให้เป็นผู้วินิจฉัยคนแรกของอิสราเอลและเป็นผู้ปลดปล่อยพวกเขาจากผู้ที่กดขี่ข่มเหง คริสเตียนก็ถูกท้าทายในชีวิตประจำวันเช่นกัน แต่ขอบคุณพระเจ้าที่ความท้าทายเช่นนั้นเบากว่าการทำศึกของโอทนีเอล เราไม่จำเป็นต้องเข้าสู่การสงครามอันนองเลือด แต่เราอาจจะต้องแบ่งปันพระกิตติคุณกับคนแปลกหน้า เราไม่จำเป็นต้องยึดเมือง แต่เราอาจต้องมีจุดยืนเพื่อพระผู้เป็นเจ้าในประเด็นทางสังคมบางอย่าง ในยุคของเรา เราไม่จำเป็นต้องหยิบอาวุธขึ้นมาทำสงคราม แต่อาจมีความจำเป็นที่เราต้องอาสาเพื่อทำพันธกิจในคริสตจักรของเรา เราไม่จำเป็นต้องนำทัพ แต่เราจำเป็นต้องเป็นผู้นำกลุ่มศึกษาพระคัมภีร์ หรือชั้นเรียนรวีวารศึกษา เรากล้าหาญหรือไม่ ขอพระเจ้าประทานจิตวิญญาณที่เหมือนของโอทนีเอลแก่เรา คือจิตวิญญาณที่ปราศจากความกลัว พร้อมเสมอและเต็มใจ มงกุฎแห่งสง่าราศีรอคอยผู้นั้นที่บากบั่นเพื่อพระคริสต์ อดทนต่อการทดสอบและสัตย์ซื่อจนถึงที่สุด ข้อคิด ไฟในเตาถลุงกลืนกินเศษแร่เสียสิ้น แต่ทำให้ทองคำบริสุทธิ์ ขอให้เราเป็นดั่งทองคำต่อหน้าพระเจ้า แต่พระองค์ทรงทราบหนทางที่ข้าไป เมื่อพระองค์ทรงทดสอบข้าแล้ว ข้าก็จะปรากฏว่าเป็นเหมือนอย่างทองคำ โยบบทที่ 23 ข้อที่ 10 ท้ายสุดนี้ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระองค์เมตตาประทานจิตใจแห่งความกล้าหาญปราศจากความกลัวให้กับเราในการออกไปทำพันธกิจเพื่อพระเจ้าในการเป็นผู้นำในการทำทุกอย่างเพื่อให้งานของพระองค์นั้นก้าวหน้าต่อไป อธิษฐานทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน